กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมากราบไหว้ ปู่พญานาคครับครับบ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ ปู่พญานาคครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เคยมาจุดธูปขอเลขก็เคยได้โชคลาภครับครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาใหม่จะมากราบไหว้แล้วก็จุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมบ้านงวดวันที่ หนึ่งกุมภาหกเจ็ดครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะ จุดธูปกราบไหว้ ขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากทางบ้านงวดวันที่ หนึ่งกุมภาครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี้ยก็จุดธูปขอเลขกับปู่พญานาคไปแล้วครับจะเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆกันครับ ครับตัวแรกออกมาแล้วครับเป็นเลขเก้าเลยครับครับเลขเก้าครับ ครับเบิ่งชัดๆนะครับเลขเก้าครับตัวแรกครับ ครับเบิ่งที่ตัวที่สองนะครับ ปูให้นะครับเลขแปดเลยครับ ครับตัวแรกเลขเก้าครับ ตัวที่สองเลขแปดครับเบิ่งจะชัดครับ ครับ เก้าแปดเก้าครับ ครับ เก้าแปดเก้าเลยครับ ครับ ปู่ให้นะครับ เก้าแปดเก้า ครับ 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 บ่าวเตี้ยเดินทางมาจุดธูปขอเลขกับปู่พญานาคกระเด็กไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เก้าแปดเก้า ครับ ครับ หมุนเอาครับท่านผู้ชมครับ หมุนเอาครับ เก้าแปดแปดเก้าเก้าเก้า ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ หรือว่าแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ ครับ เผื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ มักกะจัดครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอท่านผู้ชมทางบ้าน มีโชค มีลาภ เฮงเฮง มันมันๆ รวยๆ ครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยนะครับ ครับ อย่าพ้อกันกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ